ครับผมนมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรก็ไม่โชคว่าอย่างไรเนาะ
โอ้ยว่า ว่าสิมา บอกแจ้งอาจารย์แล้วครับผมมื้อนี้ยังกลับบ่ทันไหวอยู่ครับผม
เสียงที่กลับเอาไว้เลย
<laughs> เดี๋ยวรอรอไอ้ ไอ้มันอาการมันโอเคกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวที่กลับรถบ่ฮอดบ้านครับผมขับรถ
โอ้ว่าว่าว่าจารย์ว่าที่ นั่งเคียงไป
เนี่ย
ชลบุรีไปกลับตรงไหนอยู่ไหม
<laughs> คือส่งไอ
โอ้มันหอยมันเราโคตรโอ้ยคนมีโชคเลย
ครับ
เอาไว้อยู่วัดที่กันนะโอ้
ว่าแต่ว่าอาจารย์ครับปีนี้แปลกเด้ ตั้งแต่ลงมา ตั้งแต่วันที่สิบสองมาฝนบ่ทันตกจักเทื่อครับอยู่ทางชลบุรีก็ได้
บ่
ครับผมก็แปลกใจอยู่กันเพราะว่าปกตินี่ถึงจะเป็นถึงจะเป็นหน้าร้อนจังซี่แต่ฝนมันก็จะมีตกมาเรื่อยๆอยู่คือกัน
เออเมื่อคืนตกอยู่อยู่วัดน่ะอยู่บ้านน่ะ
เอ้าตกแฮงบ่ครับ
บ่แล้วตกเบิดเดียวพอดีฝนตกไฟฝนตกแล้วปั๊บไฟดับทันทีบัดนี้
โอ้ย
ลมไก่แห้ง มันตกบ่โดน
เพราะดินซุ่มย้อนบ่ครับ
โอ้ยบ่บ่บ่
อืม โอ้พอกระเทินตัวนี้เขาเอิ้นเนาะ
อืมบ่ก็เตือนประมาณปีได้เงิน นิยม โอ้ยประมาณสามทุ่ม อืมสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละ
โอ้
โอ้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดพอดีสร้างเพิ่นสร้างกำแพงเพิ่นมานะ
โอ้สร้างกำแพงกะกำลังมาเฮ็ดงาน
เออนี่ก็เพิ่นก็มากินกาแฟเพิ่นเพิ่นก็มากินกาแฟอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยเพิ่น เพิ่นเพิ่นขึ้นมาสวยเถอะล่ะครับจักหน่อยแดดร้อน
ฉาบปูนอยู่
โอ้ โอ้แต่พูดถึงเรื่องเฮ็ดกำแพงนี่ต้องมาเฮ็ดตั้งแต่ตีห้าครับจังค่อยสิไหวครับเป็นแนวนี้เนาะ
อ๋ออืม
ครับเฮ็ดตีเฮ็ดตีห้าฮอดสี่โมงเช้าพอ
อืม
หลังจากนั้นสี่โมงแลงจังมาเฮ็ดอีกรอบนึงครับช่วงสวยๆนี่ต้อง หลบแดด
เออไว้ว่าจนฮ้อนเอ้า
แต่ว่าโอ้ผมว่าสิถามพระอาจารย์สนอกอัน พระอาจารย์ถือ
ว่า
ถือกันกับหมากทุเรียนบ่ครับ
อย่ามาใกล้เป็นเด็ดขาด
<laughs> ว่าแล้วดีนะผมถามก่อน <laughs> อยู่เฮือนอยู่เฮือนก็คือกันนี่เอาหมากทุเรียนไปวางลงนี่แตกกันหนีคนละแก่โลดครับ
อ๋ออยู่นี่ปล่อยคุณพัชรา
<laughs>
เออมันเป็นที่ว่าสร้างไปบินบาท
ครับ
บัดนี้ผมคนใส่ในบาทฉันสิบอกว่าอย่าใส่ก็บ่กล้าเว้า อยากย่างบ่ฮอดวัด
เกือบยังบ่ฮอดวัด
เออ บาดนี้มาอีกรอบต่อมา วันศีลวันพระสนุกขึ้นมาใส่ทั้งเงินทั้งศาลา ขึ้นไปทั้งศาลาคือกินเกียบเป็นร่มเกียบแบบนั้นจนได้บอกว่าผู้ได้เอาทุเรียนมาเนี่ย
โอ
ต้อง
้
ขอร้องก็ขอแต่ได้วันเดียวขึ้นมาไปหันใจบ่ออกว่าสนุก
อืมโอ้แต่ว่าผู้แพ้ก็แพ้อีหลีเนาะแพ้กินแหม
อืม
แม่อยู่เรือนนี่จนได้ดมยาดมไหมครับ
มันนั่นน่ะคือกัน กะก็เข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นอยากถวายเพิ่นอยากกันนั่นน่ะแต่ว่าเฮาก็คือว่าน่ะ คันบ่บอกเฮาก็อยู่บ่ได้บัดคันสิเพิ่นเอามาให้เฮาจังซี่นะ
ครับ ครับ
เฮาก็อยู่บ่ได้แล้วมันก็สิหายหายหันหันใจก็สิบ่ได้เนาะ
อืม
อ้าวกาอ่อนผมมาตุเรีย
โอ้ จังว่าครับนี่ล่ะผมก็เลยถามซะก่อนเพราะว่าไอ้ เพราะว่าแม่บ้านอยู่บ้านนี่มักกินเนาะ แต่ว่าแม่อยู่เรือนเพิ่นบ่ถูกเพิ่นแพ้แพ้กลิ่นนะก็เลยว่ามันบ่ถูกกับทุกคนจั่งซี้แหมถ้าเอาไปจั่งซี้เดี๋ยวก็
แต่ แต่ความหาการฟ้ากับจันเล่สร้างลุยบานเบ้ย
บ่
อ่าคันสิซื้อมากก็เอามาถวายเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้สิได้เอาไปถถวายเพิ่นอยู่ดอกซั้นอาจารย์
เพราะว่าจันเนี่ยสู้บ่ไหว
ครับ
จนไปช่วงเทศกาลทุเรียนนี่ไปวัดใดก็สร้างจนพระอาจารย์ได้ว่ามึงกูสิกินซะบ่น้อลองเบิ่งซะบ่น้อว่าซั่น
<laughs> เอาลองเบิ่งเปียงครับลองเบิ่งดูมันแซ่บอยู่ดิ
แต่เข้าใจว่ามันแซ่บแต่ว่าคือติดพอไปวัดใดวัดใดมันทุเรียนทุเรียนบ้านนี่คือกินก็ถึงได้ย่างนี้จากเขาจากงูสินะ
เออ
กันมูว่าห่วยต่อไปเลย ผู้ขาดิคัดกินก็น่าสิลองกินมันก็น่าเอาสิคือมีแต่ทุเรียนแต่ว่าซั่นดอก
โอ้บ่พระอาจารย์ครับแรกๆนี่ต้องกินหน่วย ห่ามๆดิบๆซะก่อนครับ กินกินมันบ่แห้ง
บ่ รัก
เอาซุมแบบ
แต่นั่นน่ะสิลองอยู่นี่สิลองลองเบิ่งอยู่
เอาซุมแบบอ่ากรอบๆบ่ทันได้เละแหมครับบ่ทันบ่ทันได้นิ่มแหมกินมันจะอ่อน
อันนั้นสิลองสิลองอยู่เพราะว่าไปย่านเทศกาลทุเรียนนี่ วัดใดวัดใดก็มีแต่ทุเรียนเนาะ
ๆครับ
อันน่ะจังว่าสิลองเอาเอาลองตั้งใจกินจักเที่ยก็น่าว่าซั่นดอกคิดในใจเจ้าของ
<laughs> หัดกินหัดกินทุเรียนดิ
อ่านี่เรื่องอะไรแล้วกัน
โอ้ยพระอาจารย์ครับพอดีจังซี่ครับก็นี่ล่ะครับมาถามพระอาจารย์เรื่องนี้นำแล้วก็ พอดีตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะกลับมื้อนี้ก็เลยว่าบ่ทันได้กลับก็เลยว่าสิไอ้สอบถามความเคลื่อนไหวเห็นไหมที่ว่าปู่ มาบอกแล้วหั่นแหมสิเอาลงให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังก่อนนะจ๊ะผู้เพิ่นอยากไปหาหยิบหาจับสลาก ลอตเตอรี่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ปู มาเพิ่นวานกุ้งเน่าให้
ฮะ
เพิ่นวานกุ้งเน่าให้
เอากุ้งเน่ามาหว่าน
อืมมาวานให้เอาเอาไปว่าซั่น
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวบ่ครับเพิ่นเอาว่านกุ้งเน่าให้บ่
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเพิ่นมาเอามาไป เพิ่นก็วานมาโลดเลยกุ้งเน่าเหม็นว่าซั่นว่าซั่นเนาะ
บู๊ยกุ้งเน่าติ ว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้เนาะ กุ้งเน่าถ้าว่ากุ้งเน่านี่ก็เก้าหนึ่งโลดดิปกตินะครับ
รู้จักแล้วบ่รู้จักแล้ว ต้อง
เออ แต่ว่า ต่องวด ผู้หญิงมาสี่คน มามามาปลุก
อืม
พระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยโมโหแล้วก็เลยศูนย์
อืม
ก็เลยตีเป็นศูนย์สี่
อืม
ตอนแรกผมแปลเป็นหาศูนย์สี่นะครับบัดนี้พระอาจารย์ว่า ศูนย์สี่แล้วก็ ศูนย์สี่หกบ่ครับ
เออ
อืมแปลคนละอย่างเนาะอาจารย์ พระอาจารย์มักศูนย์สี่หกไปจั่งซี้บ่ ถ้าแปลความฝัน
เออก็แล้วแต่ปฏิแปลละนั่นน่ะ
บ่ครับอืม
แต่ว่าศูนย์สี่ตายตัวนะ
ครับ ศูนย์สี่ตายโตเนาะผมตีหาศูนย์สี่แล้วเพราะว่า
เพราะว่า มัน นอนกำลังแจกกำลังฟักความอยู่สนุกบ่ฮู้จักเวลาเวลาเวลาว่าซั่น
ครับ อืมเพราะว่าผมผม
ตัวอยาก
ผมผม
ตัวอยากคิด
ครับ
ตอนไหนก็ได้ว่าซั่นดอกจมให้เขาว่า
<laughs> เพิ่นก็เลยพากันไปบัดนี้
อ่า
ครับ
แต่ว่าสิว่าสิมาใหม่อยู่ว่าซั่นไปสิมาตอนไหนบ่สืบจมสืบจ้าแล้ว
อ๋อสิมาใหม่อยู่ว่าติแต่ว่าอ่าผู้หญิงสี่คนหรือหรือหรืออาจสิหมายถึงอาจสิเป็นพี่นางฟ้าก็ได้เนาะ ก็เลยยังบ่มาปู่เลยมาก่อน
อืม
ครับปู่เพิ่นเอากุ้งเน่ามาวานให้กุ้งกุ้งน้อยๆบ่ครับหรือกุ้งใหญ่กุ้งน้อยบ่กุ้งฝอยนี่บ่
โอ้ยไปห้องนี่แหละ
โอ้กุ้งฝอยกุ้งน้อยเนาะ
อืมว่านเต็ม หนากุดอยู่นี่
แต่ว่าเป็นกุ้งเน่า กุ้งเน่าเก้าหนึ่ง อืม
เดี๋ยวเอามันพากันไปเว้าเอารถ
ครับโอ้สิบ่เป็นล่างซะบ่ซั่นครับอาจารย์ครับ
แต่ยังว่าบ่ฮู้จัก
<laughs>
บ่ฮู้จักคือว่าสิมันสิบ่หลายทุกอย่างเลยบ่เดี๋ยวนี้
ครับ อืม
อันน่ะอันของปู่นี่นี่
ครับ
อันที่ว่าต้องว่าอะไรมามันมันปู่มาบอกแต่ว่ามีแต่ผู้หญิงมาหาซื่อ
ครับเอาตัวที่ผู้ยิ่งมาหาเนาะอ่าก็คือที่แน่ๆก็คือศูนย์สี่ นะครับศูนย์สี่
อืม
บาทนี้ อ่าผมตีผมตีความฝันนั่นตีพระอาจารย์เป็นหาผมก็เลยลงไปหาศูนย์สี่แต่ว่าพระอาจารย์แปล
เออ
เป็น หกศูนย์สี่หรือว่าศูนย์สี่หก ถ้าพระอาจารย์แปลเนาะ
อืม
อันนั้นก็คือตองงวดล่าสุดกะปู่เอากุ้งเน่ามาวานให้ นะครับผมผมก็สิตีเก้าหนึ่งนั่นล่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
อ่า เออก็แล้วแต่สิตีแล้วนะ
<coughs> โอ้ยเอาเอาเดี๋ยวจังไดว่ากะว่าคันคันสิได้ไปมื้ออื่นมื้อนี้ตอนบ่ายๆว่าสิไปตลาดไอ้ของทะเลนะครับว่าสิหาของทะเลขึ้นไปนำจักหน่อย
บ่
ครับพอดีก็อยู่มาอยู่ใกล้แล้วจังซี้นะ
เมื่อนั้นพระอาจารย์ไปประชุมเนาะไปกับพระนำกันนั่นล่ะ
ครับผม
บ่เว้าเรื่องไรพระก็ได้เจ้าทุเรียนขึ้นรถบ่ล่ะของเฮาทุเรียนบ่ทุเรียนบ่ว่าซั่นพากันซื้อทุเรียนก็เลยว่าคันเอาทุเรียนแล้วก็พากันไปนั่งรถคันอื่นเลยว่าซั่นบ่ต้องมานั่งคันนี้ว่าซั่นหรอก
<laughs> เออเอา
จังหวัดสิได้ลองอยู่สิได้ลองอยู่คนไม่โชคสิได้ลองเบิ่งอยู่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิหาหน่วยห้ามๆไปลองเบิ่งครับผม
อ่าลองมาดูสิลองสิลองเบิ่งมันนี่เป็นจังได
ครับ
คันตายงั้นทุเรียนก็เอามันตายลองมาดูซั่นดอกสิได้แม่นเพราะว่าด่าเทศกาลแล้วมันท่านไปวัดใดวัดใดมันจะทุเรียนน่ะนะ
ครับผม
น่ะนี่ยังอยู่บ่ซั่นน่ะ
เอาก็บ่มีแล้วครับผมเดี๋ยวจังไดก็รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยว
อันนั่นละอันกำแพงพระอาจารย์กระทายไปให้เพิ่นแล้วล่ะ
อ๋อครับผมครับ
เออเออต้องไปเพิ่นเบิ่งแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นจะเห็นน่ะ
ครับผม
เพราะว่าช่วงมันก็ฮ้อนไงสร้างก็บ่อยากเกี่ยวเพิ่นดอกแต่เพิ่นเรียกแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปเรื่อยๆของเพิ่นนั่นน่ะ
ครับผม
อืมฮ้อนมันจะตายโพดจังซี่นะ
<laughs> ครับ
เอาของท่านตัวซั่นน่ะ
เอา ครับผมครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
อาสาธุเจริญพร